สวัสดีค่ะ อันเนี้ยคือเอ่อเมนูของร้านข้าวนะคะ หน้าตั้งเมี่ยงลาวแล้วก็ข้าวตังทอด ทีเนี้ยที่เนี่ยเราก็ชอบทั้งสองอย่างก็คือใส่เข้ามาในจานเดียวกันค่ะเอ่อหน้าตั้งเนี่ยเอ่อปกติเดี๋ยวนี้หลายๆคนจะเจอจะเป็นหมูสับในกะทิแล้วก็อาจจะมีถั่วลิสงนิดนึงแต่ว่าพอดีอันเนี้ยพอเป็นอาหารไทยอ่ะแล้วตุ่นไปค้นเจอตามหนังสือไทยสมัยเก่าอ่ะส่วนใหญ่อ่ะบางทีมันจะมีส่วนผสมของกุ้งแล้วก็มันกุ้งเข้ามาด้วย มันก็จะทำให้รสชาติมันมีความซับซ้อนมากขึ้นนิดนึงก็เป็นเอ่อหน้าตั้งในเวอร์ชันของข้าวเมี่ยงลาวอันเนี้ยเอ่อเดิมทีเนี่ยเมี่ยงลาวอ่ะมันจะเป็นใบชาหมักทีนี้เนี่ยเอ่อพอมาสมัยเนี้ยบางคนไม่คุ้นกับใบชาหมักเราก็มีหลายคนชอบทักว่าทำไมเราเสิร์ฟใบไม้บูดมาให้ลูกค้า <laughs> อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็อาจจะเป็นเวอร์ชันที่ปรับให้ทานง่ายขึ้นนิดนึงก็คือเราจะใช้เอ่อเอ่อผักกาดดองมาห่อแทนค่ะส่วนอันนี้ข้าวตังบางคนก็จะคุ้นเหมือนกันว่าข้าวตังจะเป็นข้าวเป็นเม็ดๆทอดกรอบใช้ข้าวหอมมะลิแดงปั่นให้เอ่อละเอียดนิดนึงเราจะทาเข้าไปบนถาดแล้วก็อบเอ่อไล่ความชื้นออกประมาณคืนหนึ่งค่ะหลังจากนั้นเราก็เอามาทอดในวันรุ่งขึ้นจานนี้จริงๆจะเป็นจานที่แบบมีจำนวนจำกัดมากเลยเพราะว่าเราต้องปาดเข้าไปบนถาดในแต่ละวันมันก็เลยจะมีได้แค่จำนวนเฉพาะที่ถาดเราเอ่อใส่เข้าไปเตาอบได้อันนี้เป็นขนมเบื้องโกซิยะนะคะก็มีแผ่นนี้เป็นขนมเบื้องวิธีทานเราก็จะเติมไส้เข้าไปไส้อันนี้เป็นเอ่อปูค่ะเนื้อปูเอ่อผสมคลุกด้วยกันกับเอ่อผัดกับเครื่องเครื่องสมุนไพรไทยนิดนึงค่ะแล้วก็มีกุ้งสับค่ะแล้วก็แอบเติมเข้าไปในนี้อันนี้บางทีอย่างหนังสือโบราณบางเล่มบางเล่มเนี่ยเขาจะเรียกเป็นขนมเบื้องแย้มโอดก็คือเหมือนเป็นคนอ้าปากทานกับอาจารย์ก็ใส่เข้าไปอันนี้นะคะเป็นยำส้มฉุนค่ะเดิมเนี่ยเวลาเอาเมนูที่เคยเจอตามหนังสือเก่าๆมาเนี่ยเราเคยเห็นเมนูแรกจริงๆเลยคือเป็นส้มฉุนที่เป็นของหวานค่ะแต่อันเนี้ยเป็นอีกอันนึงที่ตุ่นไปเจอในหนังสือเก่าเหมือนกันเขาเรียกยำส้มฉุนถ้าให้ตีความตามความเข้าใจแต่ว่าเนื่องจากหนังสือโบราณเนี่ยเขาไม่ได้อธิบายไว้ตุ่นเข้าใจว่าคำว่าส้มฉุนเนี่ยอาจจะแปลว่าส้มซ่าอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยในตัวยำส้มฉุนอันเนี้ยเราจะมีเอ่อเป็นมะม่วงเปรี้ยวเน้นว่าต้องเป็นมะม่วงเปรี้ยวเอามายำคือยำเนี่ยอาจจะมีความหวานกลมกล่อมนิดนึงแล้วก็มีรสกะปิมีอะไรด้วยในนี้แล้วก็มีเครื่องยำค่ะมีกลิ่นของส้มซ่านิดนึงที่คือแทนที่จะแบบกินยำส้มฉุนเฉยๆเหมือนยำมะม่วงเนี่ยเราต้องการความกรอบจากปลาดุกฟูถ้าถามว่าเมนูอะไรที่ทำยากแล้วก็ต้องมีความพิถีพิถันที่สุดอย่างหนึ่งของอาหารไทยจะจะบอกพี่กิ่งปลาดุกฟูถามว่าทำไมเขาบอกว่าข้อหนึ่งพริกแกงต้องมีความครบรสคือรสพริกแกงต้องออกข้อสอง เนื้อปลาต้องมีความกรอบฟูไม่ใช่กรอบแข็งค่ะข้อสามเอ่อตัวเครื่องเครื่องปรุงทุกอย่างเนี่ยจะต้องครบรสจะต้องมาค่ะอันเนี้ยเลยเป็นตัวหนึ่งที่แบบตุ่นว่าเป็นอาหารที่ทำยากแล้วก็รายละเอียดค่อนข้างเยอะอันนี้เป็นยำเนื้อย่างใส่เอ่อองุ่นคิดอย่างหนึ่งว่าบางคนกินเนื้อย่างกินเนื้อด้วยกันกับไวน์ แล้วถ้าเราไม่อยากกินเนื้อกับไวน์อยู่ในอาหารไทยเรากินอะไรตุ่นบอกว่าไวน์ทำจากองุ่น งั้นอันเนี้ยก็เลยลองเอาองุ่นมาทานกับเนื้อย่างค่ะแล้วก็เนื้อย่างอันเนี้ยเป็นยำที่เราใส่ความ complex ขึ้นมานิดนึงด้วยการใส่เอ่อตะไคร้อ่อน ค่ะเข้ามาด้วยแล้วก็ตัวเนี้ยเป็นยำที่เราใส่สมุนไพรเยอะกว่ายำปกตินิดนึงก็คือมีใบสะระแหน่ ค่ะปนดูอันนี้มันจะค่อนข้าง complex มันจะมีความเอ่อเป็นเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งของยำ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ติดตามข้อมูลข่าวสารอัปเดตกันได้ทุกช่องทางโซเชียลมีเดียที่คมชัดลึกออนไลน์ค่ะ